เดี๋ยวหยุดก่อน เรามาคิดกันดีกว่าว่าเราจะแก้สถานการณ์นี้ยังไง เรามาดูกันก่อนนะครับว่าตัวเกมนี้เป็นยังไง ซึ่งซานิกำลังจะเข้ามาหาผมในระยะ 1.5 เมตร แล้วเจ้าหม้อทอดและน้ำมันเนี่ยมันคิดว่าจะเซ็ตหยอกสุดต่อผม ผมก็เลยคิดว่าจะตั้งสติแล้วกด ulti มาก่อน ผมก็ได้วิเคราะห์มาแล้วว่า ผมมี stack อยู่ประมาณ 2 stack ซึ่งสามารถเพิ่มกล่องของผมได้ประมาณ 1,000 หน่วย ซึ่งการเพิ่ม 1,000 หน่วยจะทำให้ผมเนี่ยอยู่นานถึง 1.5 วินาที และผมมาดูจากใน minimap แล้ว จะมีเจ้าคิกซี่ ที่พยายามจะเดินเข้ามาตรงนี้เพื่อมาปิดผมไม่ให้ผมหนีออกไป ซึ่งผมต้องกด skill 1ในการเก็บ stack จากหม้อทอดและน้ำมันจากตรงนี้ จะทำให้ผมเนี่ยได้ประมาณเกือบ1 stack ก็ต้องตีธรรมดาเพื่อเป็นการดูดเลือดก่อน และขั้นต่อไปที่เราจะใช้คือการแยกแยะ เราต้องมาแยกก่อนว่าตอนที่คิกซี่กำลังวิ่งมาเนี่ยเราจะสนใจหรือไม่ ไม่ครับ เรายังไม่สนใจ เราจะสนใจกับตัวละครที่มันกำลังตีเราอยู่ แล้วจะเป็นซานิสที่จะใส่ ulti ใส่ผม ซึ่งจะทำให้ผมเนี่ยมีติด slow และตอนนี้มันจะสังเกตได้ว่า จะมี panic จะลงหัวผมภายในไม่ช้า จะทำให้ผม slow หนักกว่าเดิม และไม่ต้องห่วง ผมคำนวณหมดแล้ว ผมจะใช้ skill 2เนี่ยในการหลบหนีในการใช้ซอกหลืบตรงนี้ไป และคิกซี่เนี่ยเขาจะพยายามจะเดินมาลอกผมแต่ไม่มีทางทุกคน คิกซี่จะไม่มีทางโจมตีผมได้เพราะผมใช้ระบบซิกแซกซิกแซกและ ulti ของผมจะ cooldown ภายในไม่นาทีนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นผมน่าจะมีเกราะในการรอดพ้นออกจากที่นี้ได้ ไม่ต้องห่วงทุกคน ผมรอดจากสถานการณ์นี้ได้แน่นอน